โอเค
หนูชื่ออะไรเนี่ยลูกป้าเอาตังค์มาที่30,000กระเป๋า 422 โอนมา422โอนมา
หนูชื่อจัตติ เอาไปมือหนึ่งได้ไหมอะรถหนูลงบอล
20,000 20,000
แมนยูจะลงแมนยู
20,000
เอามือเดียว
20,000เอามันจะเป็นไหมลูกกูอะ
โอ้โห
อยากเป็นไหม
แล้วมีพี่มีน้องมั้ยนี่
ไม่มีมีแต่เมียเมียกูอะเอ้ยแฟนมีแฟน
ใครอะ ใครคะ
ไม่ต้องยุ่งหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เอาพาไปทำความรู้จักก่อนอยากรู้จักหมาหมาไหม
ไม่กูรับมึงแล้วเหรอไอ้โง่ไม่รับอุ๊ย
เอ้า
เฮ้ยแคทปะเนี่ย เฮ้ยโหลโหลได้ยินป่ะโหลโหล
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
นั่นน่ะ ผมบอกว่าจะนอนนอนก็หอมอยู่นั่นนะบอกเดี๋ยวป๋าไม่ได้ไปเที่ยวกับหนูไงกลับไหมครับโอ๊ยโทษครับกลับไหมครับ
พี่ชายครับ
ครับ
เออ คือผมอะ ไปส่งผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ เสียงหล่ออีกแล้วไอ้เหี้ย
คือผมอาจจะเล่าให้ฟังคือแบบก่อนรีไฟใช่ไหมผมมาเก็บของ
เอาอีกแล้ว ลูกอีเล่ามาอีกแล้วรัดเข็มขัดก่อนเลยก่อนมึงจะเล่ามึงรัดเข็มขัดก่อนเลย
ขอโทษครับหนูลืม คือก่อนรีไฟอะคือแบบ ผมมาเก็บของที่ตู้ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ก่อนจะออกอะหมอกมันลงแบบไม่ไหวอะ
เฮ้ย เออแล้วไงต่อ
คือหมอก คือหมอกมันยับอะเราแบบหนูก็แบบชนยับเลยอะ แล้วรถหนูมันบางอะไอรถปุ๊กปิ๊กอะ
มึงอยากตายไหม
ไม่ตายครับแต่รถมันพังแล้วมันกดเรียกช่างไม่ได้ ผมก็เลยไปเบิกค่า
ฮัลโหลไอ้จุกอยู่ไหน
พาว
ก็ว่าไง
ไหนของขวัญวันเกิดกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แหละวันนี้แหละ
เออไม่มีตังค์เลยเนี่ยมารอเลยเขาเนี่ย
รอเลย รอเลยรอเลยรอเลย
เท่าไหร่หลักแสนปะเนี่ย
ร้านแน่นอนมีแน่นอนหลัก
ไอ้จุกเอาไม่ตลกนะไอ้สัตว์ เอาดีๆ
ง่ายๆคือ <coughs> เรามันมากกว่านั้นเว้ย
ไม่ต้องมาบอกว่า ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นของที่แบบว่าเงินหามาได้นะกูขอที่เป็นเงิน ถ้าเงินหามาได้มึงไม่ต้องเอามาขอที่เงินหาได้
เงินใช่ไหม
ใช่ของเงิน ย้ำว่าเงินเลยเอาเป็นเงินเลย
หลัก ต่ำๆ20 ล้าน
โอ้โห
บอกแค่นี้แหละ
จุกจุกจุกไม่เอาปัญญาอ่อนเอาสาระ กูหมดเลยกูหมดจริง เอาสาระเลยเอาสาระเลยแบบว่าเท่าไหร่เอาสาระเลยไม่เอาตลก
อะไรหมด ทำอะไรหมด ซ่อมไฟดีซ่อมไฟ
ซ่อมไฟเฮียอะไรมีเงินวันเกิดเนี่ย100,000อะ
29 แล้ววันเกิดกูให้อะไรที่ผ่านมา2
จุกจุก 100,000
วันเนี่ย
เอาก็ให้ก่อนดิให้ ใจแรกใจไงจุก
ไอ้
100,000ได้ปะ
ร้านมีแน่วันเกิดของเพื่อนอะแค่นั้นแหละ
แสน ไม่100,000 ได้ปะล้านหนึ่งล้านหนึ่งปัญญาอ่อนเอา GTB มาทำไงให้เงินล้านอะ
ให้กูใช้อะไร
เอาก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินล้านไงเพื่อน ขอสาระจุกขอสาระจุกขอสาระเลย
เอาสะพายเลยแหละ
ไม่เซอร์ไพรส์เลยเอาสาระเลยเอาเงิน
ที่ส่ง อะไรชอบสีอะไร
ไม่เอาสิมึงจะให้อะไรให้รถกูหรือไง
มันเปลืองตังค์เงินมีอยู่60,000แล้วเนี่ย
เอามา50,000
ให้ก็ให้กูเลยดี
ไม่ก็เดี๋ยวนายขายสัตว์ไงนายขายสัตว์นายก็ได้พอดีไง
เสียอะไรถามอยู่เนี่ย โอ้โหฝาก
โอซีเหลือมึงลุงโอ้โห
สัตว์ทำอย่างกับฟาร์มได้โอ้โห
ทำไมแบบว่าตอนเวลาแบบว่าคนเอาหญิงไปในงานลุงไม่เห็นจะแบบไปนั่งรอเขาเลยทำไมหนูถึงโดนวะ
แอนไลน์เฮีย แองกูเป็นกบเลย นั่นแหละเดี๋ยวไป
ลุงเลิกเมื่อยังอ่ะหนูจะไปยืมรถลุงไปจบอุ้ยไอสัตว์นี่ยังจะวางก็วางไอ้หน้าหีเอ้ย จะหงิดหงุดเลยไอ้เหี้ย
คือแบบพี่ลืมหนู
เอ้า เอ้า เออเดี๋ยวไปแวะไปส่งลืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูยืนเป็นบอดี้การ์ด
เสร็จละมึงจะไปไหนมึงขึ้นมานี่ เอ้ยมีตังค์30,000ป่ะขอหน่อยดิ
หนูไปพาว โห
ดีครับแต่รถยังทำไม่เสร็จมึงให้รู้พาไปดิ
รู้มะ วันเนี้ยผมไปเกาะสามรอบโดนสามรอบ
ไม่รถยังทำไม่เสร็จแต่รถลุงจอดอยู่ข้างหลังอ่ะ
รอบแรกผมยิงอยู่ตัวเดียว
มีเงินไหม
โดนแทงจากข้างหลัง
กูถามว่ามีเงินไหมกูไม่ได้ถามว่ามึงโดนอะไร
มีอยู่นิดเดียวครับ
เท่าไหร่มีเท่าไหร่
ในบัญชี มีไม่ถึงแสนอ่ะ
มีเท่าไหร่ในบัญชีอ่ะ
60,000นิดนิดเอง
เอามา30,000ให้ได้ปะให้ได้ปะขอได้ปะมันเลยวันเกิดผมมาแล้วผมกูขอได้ปะ
โอ้ โห
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดได้ไหม
พี่คือใครอ่ะหนูไม่รู้จัก
กูคือพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
ชนเลย ชนเลย เฮ้ยขับไรหนูขับอะไรครับลูกปลา
ไม่ใช่ครับ
หนูขับอะไรครับเบบีหนูขับอะไร
คือหนูไม่ได้ขับครับแต่รถมันจะพังอะคือป๊าป๊าต้องเรียกช่างนะ
อ่ะแต่30,000นะ
<laughs>
<laughs> ได้ไหม
สงสารหนูไม่ได้หรอ
สงสารนะก็สงสารแต่ว่าขึ้นรถมันก็ต้องมีค่านี่ปะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรจะโอนเหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรียกช่างเองไม่ต้องเรียก
โอเค
หนูชื่ออะไรเนี่ยลูกป้าเอาตังค์มาที่30,000กระเป๋า 422 โอนมา422โอนมา
หนูชื่อจัตติ เอาไปมือหนึ่งได้ไหมอ่ะรถหนูลงบอล
20,000 20,000
แมนยูจะลงแมนยู
20,000
เอามือเดียว
20,000
เอ็กก่อนเลยนะ
422 422
คนละครึ่งทาง
โอเคไหนร้องเพลงดิไม่อยู่ป่าป่าไม่อยู่ร้องได้ปะไหนร้องดิ
แม่ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่
มึงร้องให้จบดิ
เราไม่เป็น
เอายึกเหรอมึงยึกเหรอเดี๋ยวดิยึกจะใส่เหรอเอามาอีก 10,000ค่ายึกเอามาอีก10,000กระเป๋า422กระเป๋า422มึงเป็นที่อะไร
ไม่ ไม่ โอ้โห
กระ
อุ๊ย
เป๋า422
อย่าต่อยหนูเสียทรง
มึงจะเอามาไหม
โอ้ยอย่าต่อยหนูเลยเสียทรงหมดแล้ว
422 มึงเอามาเลย มึงเอามาเดี๋ยวนี้มึงเอามาเดี๋ยวนี้ เอามาเลย ค่ายึก
ไม่มีตังค์แล
5,000 เอามาอีก 5,000 422
้ว หนูไม่มีตังค์แล้ว
นับหนึ่ง
หนูจะลงบอลหนูจะลงบอล
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
นับสามวิ่ง
ตายนะสาม
หนูอยากเล่น
กระเป๋า422เร็ว 422 422 3
ไม่มี เอา ไป3,000 ได้ไหม
นับ 3ห้ามต่อรองนับ3
เอาไป 3,000ได้ไหมหนูไม่มีตังค์อ่ะ
นับ 2 นับ 2.5
หนูไม่มีตังค์
2.4เฮ้ยไม่ต้องให้ละเอ้าโอนมาแล้วเหรอโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าหยอกเล่นนะเนี่ยแต่ถ้าโอนแล้วก็ไม่เป็นไร ไอ้มึงต่อยใคร อ้าว มึงต่อยใคร
ไม่ใช่
มึงต่อยใครมึงต่อยใคร
เอา
จ้างซ่อมหน่อยครับ
หนูต่อยลมเมื่อกี้
จ่ายเลยจ่ายค่าซ่อมเลยค่าต่อยจ่ายค่าซ่อมเลย
เออ รถล็อกครับ
อ๋อโทษทีครับ ไปละเจอกันครับ
อีกทีได้ไหมกดบล็อก
อ๋อ
ใน
เงียบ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 อย่าพูดเงียบ
ผู้ หญิงนรกคือใครอ๋อ
ผู้ชายมึงเอ๋อปะเนี่ย
ผู้ชายหรือเปล่า
โทษทีมองไม่ชัด
ขับรถแบบได้มา20,000
ใช้กล่องไหม ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง ใช้หรือเปล่า
จ่ายเลยไม่ใช่กล่องไม่ใช่แกงครับ
เอาอีก
มึงจ่ายเลยไอ้จัสติน คูณ2ก็ได้
กล่อง
900ครับ900
จัตตินคนใช้ชื่อจัตตินค่ะ
มึงจ่ายไปเลย1,800
กระเป๋า494ครับ
โอ้ พี่ใจน้อยไม่มีตังค์
จ่ายเลย900 จ่ายเดี๋ยวนี้
ไม่มีตังค์ ไม่หนูมีกล่องหนูมีกล่องพี่
นับ 10 เออก็จ่ายแบบมีกล่องไปดิ
ไม่กี้มาให้หน่อย300ไม่มี
โอ้โห
เลขเป่า610อะไรเปล่าอะไรคะ
494ครับ
มึงมีแก๊งไหมเนี่ย
คนกล่องจัตตินคนใช้ชื่อจัตติน
นี่มึงมีกล่องเป็นของตัวเองเลยเหรอ
ใช่
ไม่แอคอะไรมึงจะแอคทำไม
ไม่ใช่หนูไม่มีแก๊ง
มึงเอามาเลย 1,000
20,000ที่ให้ไปมันยังไม่เพียงพออีกหรอ
หยอกหยอก เฮ้ยเดี๋ยวไปต้อมไม้ก่อน
รู้ไหมผมเสียนะผมเทคเดียวผ่านตลอด
อย่าปัญญาอ่อน
เอา
อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆได้ไหมเงียบๆสิ นั่นไงกูขับผิดทางเลย แม่งซ่อมเสร็จแล้วมั้ง
ไม่ใช่ มันไปได้ถ้าเกิดมันซ่อมอยู่เราก็แทงไง
มึงมีมีดเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
มีปัญญาทำกล่องแต่ไม่มีปัญญาทำมีด
โหอย่าว่าหนูได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเงียบๆดิ เฮ้ยว่าไงวะ เฮ้ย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  เฮ้ยมันซ่อมอยู่ปะเฮ้ยใครซ่อมไว้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยมีคนซ่อมนะน่ะจะเต้น
เดี๋ยวผมเคลียร์เองเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
มึงเคลียร์ดิวิ
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งนะ
เอาดิ
พี่ชายอย่ามองหนูโบ
ขึ้นมาไอ้เวน ไอ้เอ๋อไอ้เหี้ย
ด่ามัน
ด่ามึงอะ รู้จักจุนปะรู้จักคนชื่อจุนจ้านปะ
ใครอ่ะ
มึงก็ตอบมึงรู้จักดิเฮีย
อ๋อรู้จักก็ได้
อ่ะไม่ก็ไม่รู้จักก็บอกมึงรู้จักดิ
อ๋อ <laughs> แล้วตกลงหนูต้องตอบรู้จักหรือไม่รู้จัก
ก็รู้จักไหมล่ะ
รู้รู้อืม ใครนะ
จุนจ้าน
ไม่รู้เอ้ยรู้จักรู้จักรู้จัก
จะรู้จักได้ไงเป็นอะไรกับจุนจ้าน
เออเขาเรียกว่าอะไรอะพี่สาวผมอะชื่อทันเดอร์แล้วเขาพารู้จัก
โอ้โห เฮียเลยพี่สาวมึงเป็นคนเฮียละ ไอ้เฮียทันเดอร์ใจกินังใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
ไอ้เฮียเลยเฮียเลย นี่มึงเฮียละเงี้ยมึงเฮียละ มึงอยากเป็นคนดีไหม
อยากเป็นคนดี
มึงต้องเลิกนับญาติกับมัน
โอ้โหแล้วให้ผมคบกับใคร
เอ้ามันจะเป็นไหมลูกกูอะ
โอ้โห
อยากเป็นไหม
แล้วมีพี่มีน้องมั้ยนี่
ไม่มีมีแต่เมียเมียกูอะเอ้ยแฟนมีแฟน
ใครอะ ใครคะ
ไม่ต้องยุ่งหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เอาพาไปทำความรู้จักก่อนอยากรู้จักมามาไหม
ไม่กูรับมึงแล้วเหรอไอ้โง่ไม่รับอุ้ย
เอ้า
เฮ้ยแคทปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยโหลโหลได้ยินป่ะโหลโหล ไอ้จัด ไอ้จัดไอ้สัตว์ยันแม่แคท คุย ยันแม่ทำไมชีวิตคอมกูมันแบบ คอมเพิ่งประกอบนะเว้ย
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดีเธออย่ามองมา